นาทีเนี่ยไอ้น้ำกรดเนี่ยน้ำส้มซึ่งเป็นกรดแรงๆเนี่ยแล้วลูกบอลใส่ลงไปแล้วเอาดาษลิตมัสวัดเนี่ยสองนาทีเนี่ยมันจะดีไหมเป็น
ความ
เออ
กลางไหมถ้าเป็นกลาง
ความเป็นกรดเป็นด่างมันจะเปลี่ยนไหม
มันจะเปลี่ยนเป็นกลางนะแล้วที่ที่นักวิชาการบอกว่ามันไม่โอเคใช้ไม่ได้ผลหรอกอย่าใช้เลยถ้าจะปั้น
อ๋อ
EM บอลนะปั้นเพื่อความสบายใจ คนเป็นล้านๆปั้น EM บอลเพื่อความสบายใจมาช่วยคนกรุงเทพนี่นะ
เออ
มันไม่งาม
เออ
แล้วนักวิชาการบอกว่าเอ่อตอนนี้ขยะเยอะนะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าน้ำที่มันเน่าเสียอยู่แล้วเนี่ยไปโยนไอ้ก้อนนี้ลงไปเนี่ยก้อนก้อนนี้มันทำจากจุลินทรีย์มันมีความยิ่งเสีย
ระหว่างที่ อืม ยิ่งเสีย ยิ่งเสีย ยิ่งเสียไอ้คนพูดเคยทำไหม
อ่า
ผมทำมาสิบหกปี
อ่า
บ่อขยะเน่าเน่าเหม็นเหม็นดูดน้ำจากบ่อขยะมาเลย
ครับ
ท่านรองวรนุชรองการเคหะทำมาไม่รู้กี่ปีแล้วทำจนดีแล้ว
เออ เอาก้อนนี้แหละ
ก้อนนี้แหละท่านท่านพิเชษฐ์วิสัยจรเนี่ยท่านพลเอกพิเชษฐ์วิสัยจรโอ้โหยี่สิบปี
มัน อ่าฮะอ๋อฮะ ไปดูดตอนท่านไปดูดน้ำเสียมาเลยและเอาก้อนนี้ทิ้งลงไป
น้ำมืดมืด ทิ้งลงไป
แล้วมันจะเป็นยังไงฮะ
น้ำเป็นสีชมพูกลิ่นเหม็นหายแล้วก็ค่อยๆใสขึ้นอาทิตย์ต่อมาเอาปลาไปปล่อย
โอ้เลี้ยงปลาได้เลย
คุณ เป็นเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นเรียนมาเยอะๆเป็นนักวิชาการเคยทำหรือเปล่า บอกผมว่าเดี๋ยวรอการวิจัยระหว่างรอการวิจัยคนกรุงเทพตายแล้ว
เออ ใช่
แต่นี่ทำแล้ว
น้ำเน่าหมดแล้วเออ
มาบอกไม่เชื่อไม่เชื่อก็อย่าทำ
น้ำน้ำถ้าเกิดใช้แล้วเนี่ยน้ำเปลี่ยนสี
น้ำเปลี่ยนสี
สะอาดขึ้น
สะอาดขึ้น
แล้วก็แล้วก็กลิ่น
อ่า
กลิ่นไม่มี
กลิ่นก็ไม่มีเอาไปวิเคราะห์เชื้อโรคเชื้อโรคน้อยลงจนแทบจะไม่มี
โอ้ อ่า
น้ำเน่าดำๆนี่มันน่ากลัวไหม
เออน่ากลัวสิฮะ
นะน่ากลัวที่แล้วคิดแล้วยังว่าไอ้น้ำเน่าเน่าดำๆเนี่ยไปลงทะเลเนี่ยจะไปทำอะไร
ยิ่งแย่ใหญ่เลย
ถามนักวิชาการว่าเดี๋ยวกำลังประชุมอยู่ ประชุมเมื่อไหร่เสร็จ
อืม
ทำเลยผมทำที่เกาะพิทักษ์ของผู้ใหญ่อัมพลธานีครุฑที่ชุมพรไปทำที่อ่าวไทยไปทำทะเลสาบสงขลาทำปัตตานี
อืม อืมอืม อืม
ก็บอกทำน้ำเค็มทำได้แต่น้ำเค็มมั้งอ้าวท่านวรนุชทำที่อ่างเก็บน้ำแม่มานเมื่อปีโน้นที่ที่เขื่อนเขื่อนเต็ม ใช้ได้เลย
ฮะฮะ
แล้วเราทำกันทั้งเมืองทำกันทั้งประเทศคนเป็นสามสี่แสนคนเขาทำกันทั้งประเทศ
อืม
วันนี้คนเป็นแสนแสนคนต้องเป็นล้านไม่ใช่แสนเป็นล้านล้านคนช่วยกันปั้น
อ่า
EM บอลวันนี้มี EM บอลหลายล้านลูกอยู่ข้างนอกกรุงเทพ
ครับ
เตรียมจะมาช่วยกรุงเทพเตรียมจะมาช่วยจังหวัดรอบๆ
อืม
ใครก็ไม่รู้มาบอกว่ามันใช้ไม่ได้
ปั่นไปเถอะเพื่อความสบายใจ
ไม่ได้ผล อย่าทำเลยทำเพื่อความสบายใจ
เออ
ทำทำไมไปนอนให้สบายใจกว่าเหรอไม่ต้องมาต้องปั้น
คือมัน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 จะมันจะช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำหรือว่ายังไงครับที่มันทำให้มันดี่ขึ้นเนี่ย
ใช นักวิชาการท่านบอกว่ามันไม่เพิ่มออกซิเจนหรอกเอาจุลินทรีย์ไปใส่แล้วมันทำให้ยิ่งเน่า
อ่าอ่า อ่า
คุณเคยทำหรือเปล่าคุณทำแต่ในกระดาษคุณทำแต่ในหน้าจอสี่เหลี่ยมไปลงทะเลหรือเปล่าเขาบอกเมื่อคืนยังบอกเลยว่าทำได้ในพื้นที่แคบๆนะถ้าจะทำในพื้นที่กว้างๆนี่ต้องใช้เครื่องตีน้ำต้องใช้โอ้โหตังค์ทั้งนั้น
อ่า
นะแต่
อาจารย์คะหนูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บาทเดียว เอ๊ะพูดให้มันแพงหน่อยเอาหลายบาทก็ได้นะ แพงหลายบาท
ไม่เอาความเป็นจริงความเป็นจริงเท่าไหร่
เอาความเป็นจริงบาทเดียวครับ
บาทเดียวมันทำจากอะไรฮะมันทำจาก
เนี่ยนะ
นี่
อะไรมันมีจากอะไรบ้าง
ลำหยาบลำหยาบลำละเอียดโดโลไมต์ถ้ามี
อืม
ถ้าไม่มีอะไร
อะอะไรนะฮะ
โดโลไมต์คืออะไร
โดโลไมต์เนี่ยมันเป็นหินภูเขาที่เอามาเผามาบดมันมีแคลเซียมแมกนีเซียมมันมีตัวที่เป็นด่างหน่อยๆอะไรประมาณไม่มีไม่ต้องใช้
อ่า EM EM บอลที่ถูกต้องจะต้องมีมีอะไรนะฮะ
มีมี EM ที่มีมีกลุ่มยีสต์กลุ่มบาซิลลัสและกลุ่มสังเคราะห์แสง
อ่า
ถ้าไม่มีแต่ยีสต์มีบาซิลลัสหมายถึงไปเอาขยะมาเอ่อเอาเศษอาหารมาถึงมาหมักหมักกับกากน้ำตาลแล้วบอกว่าเป็น EM อ่านี่ไม่ใช่นะเพราะไม่ใช่
ครับ อย่างก้อนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
อย่างก้อนนี้เนี่ยมีกลุ่มยีสต์กลุ่มบาซิลลัสยีสต์บาซิลลัสเนี่ยจะกินออกซิเจน
กลุ่มยีสต์ อ่าอ่า
แล้วก็ย่อยอาหาร แต่ถ้าไม่มีออกซิเจนตายแต่ในนี้มีพันธุ์สังเคราะห์แสงซึ่งสังเคราะห์แสงออกมาแล้วก็ผลิตออกซิเจนออกมาเยอะๆให้ยีสต์บาซิลลัสกินยีสต์กับบาซิลลัสจะได้ทำงาน
อ่า อ่า อืม อืม
อืม
นี่คุณเอายีสต์กับบาซิลลัสไปใช้งาน
อ๋อ อืม
คุณไม่ให้อาหารเขาเลยเขาก็ตายเลย
อืม
นักวิชาการรู้ไม่จริง
อืม
ไปยังมาเถียงอีก
อืม
อ่ะแล้วเวลาแล้วเวลาคุณอมรรัตน์อธิบายแบบนี้เนี่ยนักวิชาการเขาว่ายังไงกันบ้างฮะ
เขาว่าเขาไม่เชื่อเขาไม่เคยทำ
เออ
มันไม่มีแล้วบอกไม่มีแล้วผมทำมาสิบหกปี
เออ
แล้วดรอิงอะทำมาสามสิบปีแล้ววันนี้ใช้ร้อยหกสิบประเทศทั่วโลก
อืม
เขาบอกว่าไม่มีงานวิจัยไม่มีงานวิจัยเอาไปใช้เยอะๆได้ยังไง
เออ
นะแล้วขณะนี้เนี่ยปัญหาที่มันแย่ๆที่สุดของชาวบ้านเนี่ยนะของประชาชนกรุงเทพของใครต่อใครที่กำลังเดือดร้อนแล้วก็ขอครับ EM บอลมีที่ไหนขอครับเนี่ยเนี่ยพอขอมือออกมันคล้ายๆอะไรนะขอขอครับขอ
ขอขอทานหน่อย
อย่าว่าแรงว่าแรง
ขออะไร
ว่าแรงว่าแรงพูดแรงทำเองได้ไหมทำเองได้ไหม
ไม่
พวก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วอันนี้ใช้ได้ผลเนี่ยนะไปใช้เนี่ยก็บอกต้องใช้ในน้ำนิ่งจริงไหม
อืม อืม โอ้โหตอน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 แม่น้ำเจ้าพระยาตอนเรือน้ำตาลล่ม
อืมอืม
อ่า
อ่าปลาตายกันเยอะแยะ
อ่า อยุธยาเนี่ยนะ
ครับผมคอยให้นักวิชาการว่าแกจะทำยังไงให้ปลาไม่ตายคอยจนไม่ไหวแล้วลุยเลยอีกนายมั่งเครือข่ายดูอาสาดูสิทธิ์บ้างใครต่อใครบ้างมูลนิธิบ้างท่านท่านพลเอกพิเชษบ้างช่วยช่วยช่วยเอา EM บอลไปทิ้งตรงท้ายตรงเรือเรือน้ำตาลล่ม
ตรงนั้นน่ะน้ำไหลตลอด
น้ำไหลตลอด
ได้ผลไหม
โอ้โหแล้วก็เท EM น้ำด้วยปล่อยเราไปตอนเช้าตอนเย็นปลามาที่วัดไก่เตี้ยที่ฝั่งตรงข้ามนะ
เออ อ๋อ
วันเดียว
เช้าลงเย็นมาอีกนาทีรีสอร์ทที่อยู่ฝั่งตรงข้ามปลาเสือพ่นน้ำขึ้นมาพ่นน้ำปุ๊บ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 ทำไมไม่ไปดู
อืมอืม
ดูว่าทำทำทำแล้วบอกว่าไม่ได้ผลเพราะคุณดูเขาโยนแล้วคุณก็กลับบ้านอยู่จนเย็นดิ
ไม่แล้วแล้วเวลาเราไปโยนในน้ำที่มันไหลเนี่ยมันจะได้ผลได้ไงในเมื่อพอโยนปุ๊บเนี่ยก้อนนี้มันไม่ถูกน้ำพัดไปเลยฮะ
ใช่มันก็พัดไปบ้างแหละมันอยู่ตรงนี้แต่มันหนัก
คุณมนัส อ๋อมันจะจมลงไปเอ
มันก็จมลงก้นใช่แล้วน้ำพัดมันก็ไหลอย่าเห็นแก่ตัวดิที่ทะเลที่เพชรบุรีโน่นที่สมุทรสาครโน่นน้ำมืดมืดมันรออยู่โน่นจากกรุงเทพเนี่ยจะไปลงทะเล
อ ฮะ
อืมอืม
เออเออ
แล้วคุณบอกว่าอย่าใช้เดี๋ยวน้ำไหลใช้ไม่ได้ผมบอกว่าใช้ไปเลยเดี๋ยวน้ำไหลไปออกสมุทรสาคร
เออ ตรงนั้นจะแย่นะเออ
อ่าแต่ถ้าจะใช้มันดีกว่าไหม
ดีกว่าสิฮะอ่า
เขาบอกว่าใช้เพื่อความสบายใจก็สบายใจสินะแต่ผมบอกว่าได้ผล
อ่ะ
ที่ที่
เมื่อกี้บอกว่าทำเองได้
อดโทษที่ ที่ชุมพรดอนหอยหลอดนะเถียงกันไม่จบนักวิชาการเถียงไม่จบที
อืม
ว่าเอียมไอ้หอยหลอดเยอะแยะมันมาจากไหนผมผมผม
ไปจัดการพิสูจน์ให้เลย
ไปทำให้เรียบร้อยแล้ว
อ่าเดี๋ยวผมถามก่อนเดี๋ยวจะไปเยอะ ก็อ่าตกลงน้ำน้ำไหลก็ใช้ได้นะฮะ
น้ำไหลก็ใช้ได้
น้ำไหลก็ใช้ได้แล้วบ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะฮะอาณาบริเวณเท่าไหร่ถึงต้องใช้กี่
อ่ะ
เออแค่ไหน
ก้อนถึงจะได้ผลยังไง
โอ้ปกติเนี่ยถ้ามันเน่ามากๆก็สักเม็ดละก้อน ถ้าเน่าไม่มากก็วาละก้อน
เมตรละก้อน
อย่าเอาไม้บรรทัดไปวัดเลย
อืม
กำเป็นลูกแล้วคว้างตุ้มลงไปคว้างตุ้มลงไปกะกะเอาเราไม่ใช่นักวิชาการ
เออ เออ เออไม่ต้องถึงขนาดโอ้โหเดี๋ยวคุณมานับบอกเมตรละก้อนไปวัดเลย
โอ้โห เอาไม้บรรทัดไปวัดเอาไม้บรรทัดไปวัดโอ้
บางคนบอกมากเกินไปก็ไม่ดีมากเกินไปก็มันจะเน่า
แน่นอนมากเกินไปก็ไม่ดีอะไรมากไม่ดีทั้งนั้นแหละนะครับมันต้องพอดีพอดี
เออเออ
อ๋อเหรออ๋อมากเกินไปก็ไม่ไม่ดีเลยฮะ
พอเพียงพอเพียง โอ้ถ้าทิ้งมากเกินไปเนี่ยมันก็ไปทับถม
สมมุติบ้านบ้านร้อยตารางวาเนี่ยโยนเข้าไปในบ้านสักกี่ก้อน
ร้อยก้อน
ร้อยตารางวาร้อยก้อนเลยเหรอ
เอาวาละก้อนไง
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
วาละก้อนไม่เอางั้นงั้นเอาห้าสิบก้อนก็ได้เอา
วาละก้อน
วาละก้อนครับวาละ
อ่
เออ
ก้อน
าถ้าถ้าภายถ้าถ้าเอาเฉพาะภายในบ้านที่เป็นที่อยู่อาศัยจริงๆที่ไม่ไม่ไม่นับข้างนอกนะ
ตารางวาละก้อน
ฮะฮะ
ซึ่งมันก็จะน้อยลงมาหน่อยก็อาจจะน้อยลงมา
น้อยใช่แล้วตอนนี้ส้วมเต็มหรือเปล่า
อ่า อ่าอ่า
ส้วมเต็มเนี่ยทุบทุบทุบใส่เลยในส้วมเลยส้วมก็จะไม่เต็ม
เหรอ
อ่าแล้วมีตู้เย็นตอนนี้ตู้เย็นมีปัญหาไฟตัดมั่งติดมั่งเน่าหรือเปล่าเอานี่ยัดใส่ตู้เย็นเลย
โอ้
ดูดกลิ่นในตู้เย็นหนึ่งเดือนไม่มีปัญหา
วางไว้ในตู้เย็นเลยเหรอ
วางไว้ในตู้เย็น
โอ้
แล้วต้นไม้เดี๋ยว
คุณมนัสคุณอ่าต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้
ต้นไม้เดี๋ยวพอพอน้ำมันลดลงนะพอน้ำมันลดลงเนี่ยเดี๋ยวต้นไม้มันก็โอ้โหมันจะตายอยู่แล้ว
อ่าอ่า
เออ
เอาตัวนี้บี้ใส่เลย
เป็นปุ๋ย
ต้นไม้งาม
อ๋อ
แล้วคิดคิด
เวลาจะเอา EM บอลโยนลงไปในน้ำเนี่ยต้องบีบให้มันแตกก่อนไหมหรือว่าโยนอย่างนี้ทั้งก้อน
อืมอืม อ่าถ้าโยนในน้ำนี่ก็ไม่ต้องไปบิด แต่ถ้าใส่โถส้วมก็ทุบแค่หน่อย
อ๋อ อ่า
ทุบทุบตัวนี้นะ
อ่า อ่าทุบตัวนี้เป็นชิ้นเล็ก
ไม่ใช่ทุบโถส้วมนะ
ไม่ใช่ทุบโถส้วมนะ
ๆ ทุบเอียมบอล
ไม่เมื่อกี้คุณพูดเหมือนกับทุบโถส้วมอ่ะ
ทุบทุบเอียมบอลทุบเอียมบอล
ทุบ EM บอลแล้วก็ใส่ลงไปในโถส้วม
อ่าใส่ลงไปครับแล้วแล้วนี่คิดถึงชาวนาไหม
อ๋อ ครับทำไมฮะ
ชาวนาที่น้ำท่วมวันนี้เขาทุกข์ทรมานมากเขาเดือดร้อนมากตังก็ไม่มีทำนาต้องใส่ปุ๋ยเคมีเอาก้อนบอลเนี่ยไปใส่วาละก้อน
อืม
กำนันเพชรกำนันประวิตรภูมิรวีที่ชุมพร
เออ ครับ
เอาก้อนนี้ใส่ในนาวาละก้อน
ครับ
อ่าทำนาครั้งที่หนึ่งได้หกสิบถัง
อืม
ทำนาครั้งที่สองใส่อีกนะได้แปดสิบถังนี่ครั้งที่สาม
อืม
ได้ร้อยยี่สิบถัง
โอ้โหแสดงว่าได้ผล
ข้าวเม็ดเดียวปลูกลงในในปล้องในท่อบ่อเนี่ยได้ข้าวหกสิบต้น เอาเม็ดข้าวมานับ สามร้อยเม็ด
โอ้ครอบจักรวาลมากเลยนะ
อ่ะครับ
ทำได้ทุกอย่าง
อ่ะถ้ามันต้องตกลงอ่ะก้อนไปแล้วแล้วพวกน้ำพวกนี้ฮะน้ำพวกนี้จะอ่ะยังไงฮะใช้ยังไง
อ่านี่เลย นี่เลยเจ้าปัญหา
อันนี้ใช้ได้ด้วยเหรอฮะ
กินข้าวทุกวัน
ใช่ฮะ
ล้างน้ำล้างข้าวสารทุกวัน
เออเออ
เออ
นะล้างข้าวสารที่ก็มีของแถมนะยาฆ่าหญ้ายาเบื่อปูยาฆ่าหอยเชอรี่แถมอยู่ในเม็ดข้าวนั่นแหละ
เออ อืม
อ่าแต่ทีนี้เรามีทุกวัน
อืม
เราเปลี่ยนจากของที่เน่าเสียของที่ทำลายสิ่งแวดล้อมตัวนี้ถ้าลงน้ำมันจะเน่าเสียน้ำดำๆเนี่ยตัวนี้เลย
อืม
นี่นี่ข้าวกินเหลือแกงกินเหลือ นี่ขวดเขามาบริจาค
อืม
เอาไปใช้ประโยชน์นี่ถ้าเททิ้งลงในน้ำนะโอ้ยิ่งยิ่งเน่า
อืม ก็เสีย ครับ
คนกรุงเทพคนยี่สิบสี่ยี่สิบห้าจังหวัดเนี่ยมันกินข้าววันเท่าไหร่เศษอาหารวันเท่าไหร่
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละเราจะทำมาเป็นตัวที่เอาไปใช้ประโยชน์เอาไปแก้ปัญหา นะผมแก้ปัญหาเอาเลย เรามีไอ้ไอ้จุลินทรีย์นะมีจุลินทรีย์อย่าไปคิดมากลิตรไม่กี่ตังค์เก้าสิบบาท
นี่อะไรนี่อะไรฮะนี่อะไร
อ่านี่เลย EM ที่ว่าแต่มันเป็นน้
นี่คือ EM น้ำ
อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ำนี่เลยเอามาฝาหนึ่ง
เทใส่น้ำซาวข้าว
เออมันหายาก ตอนนี้โรงงานจมน้ำเพราะฉะนั้นเราต้องประหยัด
อ่า
นี่น้ำซาวข้าว
EM น้ำ
อ่ากากน้ำตาล กากน้ำตาลเทใส่ลงไปเลยปึ๊บนะ
นี่กำลังพิสูจน์อะไร
ถ้ากากกากน้ำตาลไม่มี จะทำ EM นะจะทำ EM กากน้ำตาลถ้าไม่มีเอาน้ำตาลทรายแดงไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็เอาน้ำตาลทรายขาวหาน้ำตาลทรายขาวไม่ได้ก็น้ำตาลปี๊บ
อืม
น้ำตาลปี๊บหาไม่ได้ก็ไปไปปลูกอ้อยเข้า
เขย่า
เคี้ยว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 แล้วบ้วนใส่
อ่ะ อ่ะโสพลบ้วนบ้วน
อย่าเลยครับอย่าครับมันจะได้อย่างอื่นแล้วยังไงต่อ
อ่าน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อย
ฮะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยเก็บไว้จริงๆแล้วต้องใส่น้ำให้เต็ม
อ่าอ่า
เก็บไว้เจ็ดวันต่อมาขวดนี้จะมีคุณสมบัติเท่ากับตัวนี้
อ๋อ
น้ำเน่าน้ำเหม็นเนี่ยตรงนี้กำจัดที่ที่ก้น ที่ก้นที่ที่พื้นนะแต่ตัวนี้พอเทใส่น้ำลงไปปั๊บเนี่ยเทใส่ลงไปเลย
อ่า ครับ เออเทใส่น้ำท่วมนะ
ไหลไปไหนเทใส่ในน้ำท่วมเลย
เออ
แล้วไหลไปไหนก็ตัวนี้ก็จะไปกำจัดที่นั่น
อ๋อ
และพอไหลไปไหลไปมันเป็นจุลินทรีย์มันก็ค่อยๆจมลงจมลงแล้วไปกับน้ำด้วย
อืมอ๋อ
คุณบอกว่าน้ำไหลใช้ไม่ได้ โอ้ใช้ทั้งอ่าวไทยใช้ที่เครือข่ายภูผาสู่มหานทีที่สุพร
อู้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าน้ำไหลเนี่ยใช้ EM น้ำจะได้ผลดีกว่านะ
น้ำไหลก็ได้ก้อนก็ได้ทำไมไม่ใช้ด้วยกันล่ะ
เออ
ใช้ผสมกันสองอย่างก็ได้
เออก้อนให้มันให้มันจัดการอยู่ใต้ใต้ท้องน้ำ
ถามถามว่าแพงไหมแพงไหมแพงไหม
ไม่แพงเหรอ
บาทเดียว
เออ
นี่แหละเขาไม่ชอบมันบาทเดียวนี่ถ้าพันหนึ่งชอบ
โอเค
โอเคเข้าใจแล้ว
นะเข้าเข้าใจเศษอาหารอีกตัวนี้น่ากลัวกว่า
ไอ้นี่ไปไอ้นี่ไปทำอะไร
นะ น่าเศษข้าวเศษแกงเศษอาหารเนี่ยมันน่ากลัวมากๆนะครับเปิดขวดเลย
อ่ะผมเปิดให้
เปิดขวดเลยมันน่ากลัวตรงที่ถ้าเททิ้งแล้วมันเน่าเข้าใจนะเป็นหนอนเป็นอะไร
อ่าอ่า
เอาเอานี่เทลงไปในนี้
เอานี่ที่หมักแล้วเจ็ดวันหมักแล้วเจ็ดวัน
อ่า เอาเจ็ดวันไปเอียมน้ำปุ๊บ
หมักแล้วเจ็ดวันเทใส่ เทใส่ลงไปเลยเอ่อถ้าถังหนึ่งก็ถังยี่สิบลิตรก็ใส่ไปสักลิตรหนึ่ง นะใส่ไปสักลิตรหนึ่งแล้วกากน้ำตาลเปิดให้ด้วยกากน้ำตาลเปิดให้ด้วย
ครับครับพี่ครับ
เออเนี่ยได้โอกาสใช้นานๆได้ใช้ที
ได้ได้ได้ครับพี่
โอ้กากน้ำตาลใส่ลงไป
ครับ
อ่าใส่ลงไปเรียบร้อยช่วยปิดช่วยปิดช่วยปิดฝาให้ด้วย
กะเอาเลยใช่ไหมครับ
ครับครับได้ครับพี่
โอ้โหนานๆใช้ที
ได้ใช่
นะครับเขย่าครับเขย่าให้เข้ากัน
พี่ลองมันแตกนะ
ไม่แตกผมทำหลายทีแล้ว
เดี๋ยวฮะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยตั้งทิ้งไว้
ฮะ
เอาน้ำทั้งน้ำทั้งเนื้อตัวนี้มันจะไม่เน่า
ฮะ
ผมเคยใส่ขวดทิ้งไว้ปีต่อมา
ไม่เน่า
ไม่เน่า
ปีต่อมา
ปีต่อมาเทออกมาเนี่ยโอ้โหยังหอมอยู่เลย
โอ้
แล้วแล้วใช้ทำไมครับเป็น
ครับตัวนี้นะเหมือนกันเลยเหมือนกับ EM เดะเลย
อ๋อ อ๋อ
นี่นี่คือที่เมื่อกี้ที่ผมทำทำแบบนี้เมื่อกี้ที่ผมทำแบบนี้นะว่าคุณต้องขอไหมทำเองได้ไหมทำตัวนี้เสร็จเรียบร้อยหรือทำตัวนี้แล้วไปหาดินมากรุงเทพมีดินไหม
เออ อ๋อ มีสิฮะ
เอามีมีไปขุดดินมาเลย ยังหารำหยาบหารำละเอียดหาโดโลไม้ไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรเอาดินมา
อืม
แล้วเอานี่เทใส่เทใส่ดิน
เออ
หรือเอานี่เทใส่ดิน
เออ
คลุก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 เหมือนกับเด็กเล่นปั้นดินเหนียว
เออ
ปั้นปั้นเสร็จแล้วมาปั้นเป็นก้อนวาง เถียงอีก กูต้องมีราจึงจะใช้ได้ไม่มีราหรือมีราใช้ไม่ได้มันเป็นเชื้อโรคไหมมันเป็นนักวิชาการก็คุณไปวิจัยสิ
เออ
เราอย่าวิจัยชัดเลย
ครับ ครับ
ชัดเลยนี่เถียงกัน
ครับครับ เอาละฮะเอาละฮะ
อ่ะเอาละง่ายดี
สรุปว่าใช้ได้
ฮะ
สรุปว่า
ทั้งน้ำนิ่งทั้งน้ำไหลใช้ได้หมด
และและทำเองได้ง่าย
ครับ ทำเองได้ง่าย
เออ
เอาละ
วันนี้คนเป็นล้านล้านคน
ราคาถูกเอาละฮะ
เข้าใจแล้วครับ
อยากช่วย แล้วคุณจะไปบอกว่ามันใช้ไม่ได้
อืม
ให้กรุงเทพเน่าไปนานๆก่อนดีไหมรอให้น้ำแห้งก่อนแล้วค่อยช่วยดีไหมนี่อยากจะช่วยเลย
อืม เข้าใจฮะเอาละ
เอาละครับ
ครับ
ฮะพอเห็น